ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຢູ່ວັດສີໂຄດຕະບູນ ກໍມາງານໄຫວ້ພະທາດສີໂຄດຕະບູນ. ທາງໃນກໍຄົນກໍຫຼາຍຂະໜາດ ກໍໄດ້ເຂົ້າໄປໄຫວ້ພະທາດເນາະ. ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງທາງໃນ ແລ້ວກໍຍ່າງເລາະຈັກໜ້ອຍ. ອັນນີ້ກໍເປັນວັດສີໂຄດຕະບູນນະຄັບ ຢູ່ແຄມຂອງ. ຄົນກໍຫຼາຍຂະໜາດມື້ນີ້. ດຽວຍ່າງເລາະເບິ່ງຂ້າງໃນກ່ອນ. ອັນນີ້ກໍທູບທຽນໄປໄຫວ້ພະທາດເນາະ. ນີ້ກະທົງ ກະຂາຍດອກໄມ້ບໍ່? ອັນນີ້ຂາຍກະທົງບໍ່? ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງກະທົງ?
ບາຍສີ.
ອໍ ບາຍສີ ເອົາໄປໄຫວ້ພະທາດບໍ່? ຕ່າງກັນແນວໃດກັບດອກໄມ້?
ໄຫວ້ເທິງໂບດ.
ໄຫວ້ເທິງໂບດເນາະ. ເອົາດອກໄມ້ຊື່ໆກໍໄດ້ບໍ່?
ດອກໄມ້ນີ້ກໍຂຶ້ນໄປໄຫວ້ນຳພະທາດຕົວນີ້.
ອໍ ຖ້າຂຶ້ນໄປໂບດກໍເອົາຕົວນີ້ນະ. ໂອເຄ. ອັນນີ້ຜ້າສິ້ນບໍ່? ອໍ ຜູ້ສາວເພິ່ນກໍໃສ່ບໍ່? ຜູ້ສາວເພິ່ນກໍໃສ່ໄປເຂົ້າວັດບໍ່? ອໍ ໂອເຄ ຍ່າງເລາະກັນ. ໄປ ເຮົາກໍຍ່າງເລາະ. ບັນຍາກາດກໍດີເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທ້ອງຟ້າປອດໂປ່ງ. ເທິງກໍເປັນໂບດ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍກຳລັງຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າໄປນະມັດສະການເນາະ ກໍຖືທູບທຽນ. ອາກາດດີຂະໜາດມື້ນີ້ ເປັນຕາຍ່າງຫຼິ້ນຢູ່. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍ່າງມາເບິ່ງ ອັນນີ້ໂບດເນາະ ອັນນີ້ອົງພະທາດສີໂຄດຕະບອງ ສີໂຄດຕະບູນ. ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທກໍມາທ່ຽວຫຼາຍຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເຫັນຫຼາຍຄົນແລ້ວກໍມາເປັນຄອບຄົວ ແຕ່ກໍໃຊ້ເວລາວ່າງເນາະ ຂ້າມຝັ່ງມາກໍມີໄດ້ໄກ ຂ້າມດ່ານເລີທ່າແຂກມາກໍຂັບມາປະມານ 7 ກິໂລກໍຮອດລະ. ເຮົາກໍຖອດເກີບກ່ອນ ບ່ອນປົດເກີບ ອໍ ບ່ອນຖອດເກີບ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຂຶ້ນໄປເບິ່ງອົງພະທາດເນາະ. ຜູ້ສາວເພິ່ນກໍມາເຊລຟີ.
ນ້ອມນຶກເອົາຄຸນພະລັດຕະນະໄຕ ເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງພຸດທະສາສະນິກະຊົນທັງຫຼາຍ ເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງ
ອົງພະທາດກໍງາມຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
ບັນດາສາທຸຊົນ
มันโล่งเนาะ มันเป็นไอ้
ບໍລິສັດທັງຫຼາຍ
ริมโขง แคมของนะ มันก็เลย มันไม่ได้ตึก ไม่ได้เพลอ อันนี้ก็มา
ຈາກໃຈ
ไหว้พระธาตุ
ໄດ້ສ້າງເຫດປັດໄຈ
ใส่ดอกไม้ธูปเทียน บรรยากาศดีมื้อนี้ แดดก็มีแฮงมื้อนี้
ມາສ້າງເຫດສ້າງປັດໄຈ
เดี๋ยวเราย่างเลาะพระธาตุ เฮามาเบิ่งบรรยากาศแถวริมโขง คนก็มาถ่ายรูปหลายขนาด มื้อนี้มันปลอดโปร่งเนาะ ท้องฟ้า อันนี้ก็ฝั่งไทยเนาะ ก็ไม่ได้ไกลไปเลยเด้ ขี่เรือมาแป๊บเดียว ข้ามด่านอยู่ท่าแขก มุมนี้ก็งามเด้อ มาแต่ไสนี่
มาแต่แก่งกะเบา
แก่งกะเบา ไกลอยู่บ่
ไกล ลูกได้สายอยู่ไส
อยู่มาแต่ฝั่งไทย มาหาเที่ยวนี่แหละ มันพอดีมีงานเนาะ ก็เลยมา
ก็คือว่าถ่ายแล้วคิดว่าเป็นพวกมาหาเลาะถ่ายรูปอันนั้นน่ะ
ไปไสต่อเนาะแม่ ไปหาซื้อเครื่องบ่
มีกินในทางชอบประกอบในทางธรรมแล้ว
เอาสิกลับแหละ
สิ่งที่การปกป้องคุ้มครองชีวิต
โชคดี โชคดี
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
โดย โดย ขอบใจ
ສາທຸເນາະ ບຸນຄ້ຳບຸນຊູ ບຸນຊູນຳສົ່ງ
เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งเกวียนเนาะ เขาเสิร์ฟเลยเนี่ย ได้ข้าว อันนี้ข้าวก่ำมั้ง ข้าวสาร
โมทนาปัจจัยอยู่ 100 บาท สาธุ
ผู้สาวเพิ่นก็เอาซิ่นมาคืนแหละ ไหว้แล้ว แล้วก็เอามาส่งคืน อ๋อ ก็คือคนใหม่ยืมต่อ
อันนี้ศรัทธาโยมพ่อ
เดี๋ยวก็ย่างเลาะพาไปเบิ่งเขาขายเครื่องขายของเนาะ ก็หลายขนาด คล้ายๆ งานธาตุนี่แหละ เดี๋ยวเราพาย่างเลาะมาเบิ่ง ได้เพิ่นละกินเนาะ ตอนเที่ยงนี่หิวข้าวเลย ไข่ปิ้งบ่ อันนี้ไข่หยัง ไข่ลูกบ่ เดี๋ยวสิมากินนะ ตำบักหุ่งปิ้งไก่บ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็กำลังทยอยมาตอนเที่ยงๆ เนาะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบนอกองค์พระธาตุ เขาก็ขายของ ขายขนม ขายน้ำ ขายของกิน อันนี้ก็ร้านขายปิ้งไก่ เห็นหลายก็มันสำเภา ท้องหลาย คนก็มีหลายปานเลยมื้อนี้ น่าละตอนแลงๆ นะเขาสิมา ข้าวโพด หมากสาลี มันแก้ว ก็คือๆ กันเนาะ แต่ละຮ້ານก็ดี ขายขนมข้าวต้มไปนั่นแหละ โอ้ เสียบใส่ต้นกล้วยเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นโซนขายเสื้อผ้า ก็คือบ้านเฮาแหละ ช้อปปิ้งเนาะ ขายเบสวรรค์ ตัวแทนจำหน่ายแขวงคำม่วน
มาลาเนาะ มาจากทางแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
อันนี้ก็ได้ยิงปืนบ่ ยิงเป้า ปาโป่ง ก็คล้ายๆ งานวัด ตอนนี้เฮาก็ย่างอ้อมพระธาตุเมื่อยละ เพื่อเราได้หลบเมื่อยแล้ว ก็เจอกัน EP หน้าเด้อพี่น้อง สบายดี